เรามาติดตามข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนค่ะ พอสวเพชรบุรี ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มให้กับชาวไทยเผ่ากะหร่าง ในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2564 สมาชิกมูลนิธิพอสว แพทย์พยาบาล ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มชาวไทยเผ่ากะหร่าง แก่งกระจานที่สุขศาลาพระราชทานหมู่ที่ 2 บ้านโป่งลึก ตำบลห้วยแม่เพียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี นายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอแก่งกระจาน พร้อมด้วยแพทย์หญิงอนุธิดาปทุม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งกระจาน นายสุขประเสริฐทับศรี สาธารณสุขแก่งกระจาน นำคณะเจ้าหน้าที่พร้อมสมาชิกพอสวอำเภอแก่งกระจาน ลงพื้นที่บริการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์ม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ชาวไทยภูเขาเผ่ากะหร่าง ที่อาศัยอยู่ที่บ้านโป่งลึกหมู่ 2 และบ้านบางกอยหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยแม่เพียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้บ้านโป่งลึกบางกอย เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขากะหร่าง อยู่ในถิ่นทุรกันดาร อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานกว่า 40 กิโลเมตร การคมนาคมไม่สะดวก การลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนในครั้งนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึง โดยมีชาวบ้านหมู่บ้านโป่งลึกบางกอยมาฉีดวัคซีนจำนวน 100 คน